ในจำนวนเต็มเนี่ยมันเจาะลึกลงไปเป็น3กลุ่มอีก แม่งเจาะลึกลงไปเป็น3กลุ่ม มึงมีจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วแม่งก็มีจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยมันจะซอยออกเป็น3กลุ่มแบบนี้ โอเคไหมถูกซอยออกเป็น3กลุ่มแบบนี้ไว้ นะครับ จำนวนเต็มบวกนะครับเป็นตัวเดียวเลย ที่มันมีชื่อเรียกพิเศษ คืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าจำนวนนับนะครับจำนวนที่ใช้นับจริงๆนะครับโดยจะต้องเป็นเลขที่มากกว่า0ก็1 2 3 4 5จำนวนเต็มลบ คือทุกอย่างที่ตรงข้าม เหมือนเต็มบวกแต่มีลบลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6อะไรอย่างนี้ จำนวนเต็ม0คือเลข0ตัวเดียว นะจำไว้นะคือเลข0ตัวเดียวและจำไว้ด้วยว่า0ไม่ใช่จำนวนนับพวกคำถามที่มันจะชอบถามทฤษฎีอาจจะบอกว่า0เป็นจำนวนนับเป็นจริงหรือเป็นเท็จอะไรเงี้ยน้องตอบเลยนะว่ามันเป็นเท็จนะจำนวนนับไม่มีเลข0มีแต่จำนวนเต็มบวกเท่านั้นจำไว้ มาลองดูแบบฝึกหัดง่ายๆลองดูแบบฝึกหัดง่ายๆพี่ลองถามน้องง่ายๆเลยนะ น้องว่าข้อแรกจากการที่น้องเห็นนะโอเคเราเคยเรียนหรือเห็นอย่างนี้มาอาจจะเคยเรียนตอนประถมเราเรียกอย่างนี้ว่าเศษส่วนใช่ไหมแต่วันนี้เราไม่พูดถึงสิ่งเหล่านี้นะเราเรียกเลขมีจุดว่าทศนิยมใช่ไหมเราถามง่ายๆเลย เลขจำนวนเต็มมีอะไรบ้างในข้อที่1น้องตอบพี่ได้ไหม ตอบได้ไหม จำนวนเต็มเลย แค่จำนวนเต็มเฉยๆนะไม่
0 5 15ครับ
0 5 5นะเยี่ยม งงไหมง่ายๆเลยมันเหมือนทบทวนเลขพื้นฐานก่อนนะมันจะค่อยๆไต่ความยากไปเรื่อยๆนะ0 5 15ถูกต้องจำนวนเต็มในที่นี้เป็นบวกก็ได้เป็น0เป็นลบได้หมดนะ ต่อมาเว้ย มึงลองข้อ2นะ น้องว่าข้อ2อะไรบ้างเป็นจำนวนเต็ม ถ้าดูนะ ทุกตัวเลย พี่ใช้คำนี้เลยแล้วกันนะข้อ2พี่ช่วยให้ ทุกตัวเลย1พี่ไม่เห็นหน้าตาของเศษส่วน2พี่ไม่เห็นหน้าตาทศนิยม เห็นแต่ตัวเลขธรรมดาธรรมดามีบวกมีลบบ้างไม่เป็นไร พี่เขียนตอบเป็นภาษาไทยว่าทุกตัวเลยแล้วกันก็คือถ้าน้องจะตอบก็คือมันเอาเลขมาลอกทั้งดุ้นยกใส่อย่างนี้ทั้งดุ้นเลย โอเคไหม ต่อไปทีนี้กลับมาข้อที่มันมีแบบ ตำหนิให้เราดู น้องว่าข้อ3อะไรบ้างวะจำนวนเต็ม พิมพ์ตอบในแชทก็ได้นะน้องถ้าใครไม่แบบไม่กล้าเปิดไมค์นะสงสัยไหนถามได้นะ พิมพ์ตอบในแชทก็ได้เปิดไมค์ตอบก็ได้นะพี่ไม่ห้ามได้หมด เป็นไง <coughs> เป็นไง พี่ช่วยให้นะเดี๋ยวจอกูหายไปไหนวะเนี่ย มับเขาให้พี่ช่วยให้ ไอ้ตรงนี้ เลขจำนวนเต็มเนี่ยน้องมี2น้องมีลบ5เห็นไหม เห็นไหมโคตรง่ายเลย2กับลบ5เห็นไหมง่ายเลยนะง่ายเลย ทีนี้นะครับ ข้อ4มีจำนวนเต็มเยอะเลย ไหนลองตอบพี่สิมีอะไรบ้างข้อ4พิมพ์มาในแชทก็ได้นะ นี่พิมพ์มาในนี้ก็ได้ ช่องแชท
มี-20 -15 -10 -5 แล้วก็0
อ๋อโอเคอ่ะนี่มีน้องปอนตอบมาแล้วน้องพูนนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวนะ-20 -15 -10 -5แล้วก็0อันนี้เป็นแบบเศษส่วนระบบจำนวนคะไม่เอานะครับ สุดท้าย นะครับข้อ5ทศนิยมเห็นเพียบเลย ทศนิยมแบบเห็นเพียบเลย อะไรก็ไม่รู้อะเพียบไปหมด คำถามเลยแล้วมันมีอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเต็ม มีอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเต็มดีน้อง
สี่แค่ตัวเดียวเปล่าครับ
ใช่เนี่ยมีแค่เนี้ยตัวเดียวเลยถูกต้อง นอกนั้นทศนิยมหมดเลยนะ ทีนี้ ลองดูแบบฝึกหัดข้อที่2พี่จะมีเว้นบางข้อไว้ให้น้องลองหัดเองนะพี่ยกตัวอย่างให้ดูก่อน คำถามถามขึ้นมาว่าจำนวน5จำนวนต่อจากเลข0โดยนับลดทีละ4มีอะไรบ้างจำนวน5จำนวนต่อจากเลข0ความหมายตรงเนี้ยก็คือ มันจะมีต่อจากกับตั้งแต่นะถ้าต่อจากเนี่ย ตัวเนี้ยพี่จะไม่เอามาคิด นะครับ พี่เขียนให้ดูนะถ้าสมมุติว่ามันเริ่มตั้งไข่ที่0จำนวนที่ต่อจาก0โดยนับลดแบบลดทีละ4 0ลดไป4เราจะได้ตัวแรกคือลบ4เราจะได้ตัวต่อไปลบอีก4คือลบ8นะครับแต่ทีนี้อย่างที่พี่บอกนะเลข0เราไม่เอา เลข5ตัวที่ต่อจาก0โดยนับทีละ4ตัวแรกคือลบ4แล้วพี่นับลดไปเรื่อยๆลบ8กลายเป็นลบ12ลบ12กลายเป็นลบ16 4ตัวแล้วและลบ16กลายเป็นลบ20แบบนี้นี่คือความหมายประมาณนี้ โอเคไหม